ในคลิปนี้นะครับผมจะมาจัดเทียลิสต์ภาพยนตร์ที่น่าดูที่สุดในเดือนตุลาคมนี้ ตุลาคมมีภาพยนตร์ถึง 26 เรื่องกันเลยนะ นี่ยังไม่รวมพวกคอนเสิร์ตนะ อันนี้คือรวมนะ เราจะมาจัดกันให้หมดเลยนะว่าเรื่องไหนน่าดูที่สุดมาเริ่มกันเลยท่านผู้ชม เริ่มกันที่เรื่องที่ 1 เลยนะ เดี๋ยวปรับกล้อง มา เรื่องแรกที่เราอยากจะมานำเสนอ Joker Folie à Deux นะ Joker Folie à Deux มีกำหนดเข้าฉายวันที่พรุ่งนี้นะ 2 ตุลานะ คือผมพูดก่อนว่าที่ผมมาจัด tier list เนี่ย เราจะแบ่งกันเป็น 3 หมวดด้วยกัน หมวดที่ 1 ชอบน่าดูมาก หมวดที่ 2 รองลงมา และหมวดที่ 3 เฉยๆ เราจะมาเรียงลำดับกันนะ เรื่องแรกที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ Joker Folie à Deux เข้าฉายพรุ่งนี้ สำหรับผมนะ น่าดูมากๆแล้วกัน ยังอยู่ใน rate น่าดูนะ เราจะจัดแค่ 3 tier นะ ถ้าจัด tier อื่นมันหลาย tier เกินนะ ต่อมาโดราเอมอน โลกแห่งซิมโฟนีใช่ไหมโลกแห่งซิมโฟนีของโนบิตะ สำหรับผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะโดเรมอนมันมีทุกปีอยู่แล้ว แล้วผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยรอคอย ไม่เหมือนโจ๊กเกอร์ที่แบบเรารอคอยมานาน 5-6 ปีเลยเนาะ รอกันตั้ง 5-6 ปี ไม่เหมือนโจ๊กเกอร์นะ งั้นผมขอให้รองลงมาแล้วกัน รองลงมา ต่อมา สี่ทรชนคนอันตราย แล้วอันนี้สี่ทรชนคนอันตราย ผมว่ายังอยู่เฉยๆเลย เฉยๆ ต่อมาครับ อันนี้เป็นอนิเมะของล่าสุดมันเหมือนมันมีภาคแรกตอนเดือนกันยา อันนี้ยังอยู่ระดับเฉยๆนะ อันนี้ผมอ่านชื่อไม่ออกเหมือนกัน ต่อมาครับ เรื่องนี้ อ๋อ นี่เป็นคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตไม่ต้องพูดมาก เฉยๆเลยครับ อันนี้ก็จองกุ๊ก I am still นะ ภาคที่แล้วมันมีกันยาอ่ะ เฉยๆไปเลยต่อมาครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะรอคอยกันมากที่สุดในเดือนตุลาคมนี้แล้วครับ ธี่หยด 2ครับผม น่าดูมากๆเลยนี่ อันนี้มีน่าดูมากๆจะมีแค่2อันนะ รองลงมายังไม่ค่อย ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ต ผมว่า จะให้อยู่ระดับเฉยๆ เพราะว่าผมไม่เคยดูเกี่ยวกับคอนเสิร์ตเลยนะ ผมขอให้ระดับเฉยๆนะ ต่อมาครับ สมายภาค2 สมายภาค2 ภาคแรกมันปี 2019 นะ ผมรู้สึกว่าเฉยๆ ไม่เอารองลงมาแล้วกัน ถ้าความรู้สึกก็คือเฉยๆ แต่ถ้าเราจัด tier เราก็อยู่ในรองลงมา ต่อมาเรื่องอะไรก่อน เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง เรื่องรู้ไหมใครโหดนะWoman อันนี้นะ เรื่องนี้เลย Woman of the House นะครับ อ่านชื่อผิดเธอขออภัยนะ รู้ไหมใครโสด ผมให้ระดับรองลงมาแล้วกัน ยังมีความน่าดู ต่อมาครับ หุ่นยนต์ผจญภัยในป่ากว้าง รองลงมาแล้วกัน อันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ต่อมาคอนเสิร์ต เราไม่ต้องไปพูดอะไรมาก คอนเสิร์ตก็รองลงมา ต่อมาเรื่องนี้ครับ เรื่องนี้แป๊บหนึ่ง Look Back Look Back เรื่อง Look Back ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับอนิเมะอนิเมะผมไม่ค่อยได้ดู งั้นผมขอให้ระดับเฉยๆนะ ต่อมาครับ พลิก รหัสลับดับโลก รหัสลับดับโลก ผมคิดว่ายังอยู่ในระดับ รองลงมา ยังไม่ถือว่าน่าดูมาก ถ้าน่าดูมากจะพวกนั้น ต่อมาครับไวเป้งนักเลงขาสั้นภาค2เฉยๆ อันนี้อยู่ในระดับเฉยๆนะ เพราะว่า รู้สึกว่าภาคแรกไม่เคยดู แล้วผมก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยชอบนะ ต่อมาครับเวนอมภาคใหม่ เวนอมมีชื่อว่าเวนอมมหาศึกอสูรอหังการ ยังอยู่ในระดับ รองลงมาแล้วกัน ไม่เคยดูเวนอมสักภาคเลยนะผมอะ โอเคนะครับ ต่อมา Love in the Big City นะ Love in the Big City ผมคิดว่าลองลงมาแล้วกันนะ ต่อมาครับ เรื่องนี้ อะไร Snow แล้วสักอย่างน่าจะเป็นหนังเกาหลีนะ ผมคิดว่าดูระดับ ลองลงมาแล้วกัน เพราะผมชอบดูหนังแนวนี้นะ ต่อมาเรื่องนี้ครับกับเรื่องWhite Bird หัวใจมหัศจรรย์ ผมขอให้อยู่ในระดับ เฉยๆก่อนยังไม่ <laughs> คือที่ผมให้เฉยๆนี่คือความรู้สึกจริงๆผมนะ คือผมไม่ได้แบบผมไม่ได้ชอบหรือไม่ได้อะไร คือผมอันนี้คือความรู้สึกที่ผมให้จริงๆเลยว่าสำหรับผมชอบกับไม่ชอบมันคนละอย่างกันนะ คือเราให้ระดับน่าดูมากเราจะให้ไอ้ที่ผมอยากดูจริงๆ แต่พวกรองลงมากับเฉยๆเนี่ยผมจะรู้สึกว่าตามความรู้สึกให้ตามความรู้สึกไม่ได้เกลียดหนังหรือไม่ได้อะไร แต่ผมให้ตามความรู้สึกนะมาต่อมาแวมไพร์แวมไพร์เฉยๆไปเลย โอ้โห ระดับเฉยๆเริ่มเยอะแล้ว คือเดือนตุลามันมีอยู่ไม่กี่เรื่องที่โคตรน่าสนใจนะ เดี๋ยวเราค่อยจัด tier หลังนะ ซูเปอร์แมนภาคใหม่ ซูเปอร์แมน The Christopher Reeve Story เฉยๆเลยนะ Don't Sleep มึงนอนมึงตาย ลองลงมาแล้วกัน Don't Sleep ก็น่าสนใจอยู่อู้แต่เรื่องนี้พูดไม่ได้เลย เวลานั้นฉันและเธอ อ่ะ อันนี้อยู่ระดับน่าดูมาก เพราะว่าผมรู้สึกว่า ชื่อเรื่องอะไรนี้ไม่น่าสนใจ แล้วก็ พลิกตำนานฟัดทะลุเวลา ผมให้ระดับ รองลงมานะ อันนี้รองลงมาไปเลย แล้วก็ อีก2เรื่องสุดท้ายจะครบเดือนตุลาแล้วนะ จะหมดเดือนตุลาแล้วนะ ชื่อเรื่องว่า พาริเด เดกีเหรอ พาริเดกีวิวาปลุกวิญญาณ อันนี้น่าจะแนวผีนะ อ่ะ ผมยังน่าดูมากแล้วกัน แล้วก็อโนรานะ ได้ เทศกาลเมืองคานด้วย ให้ระดับน่าดูมากแล้วกัน หรือลองลงมาดีวะเอาลองลงมาก็ได้ นี่นะครับ คือ tier list ที่ผม tier list ที่ผมจัดมาทั้งหมดนี่คือเอาตามความรู้สึกจริงที่ผมบอกว่าอยากดูกับ ยังเฉยๆ คือที่ผมให้นี่ผมไม่ได้เกลียดหนังนะ ผมแค่ ให้ตามความรู้สึกจริง ๆ อ่ะนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเคลียร์ tier list กันว่าเราจะให้อันดับ ย้อนกลับมานะ สมายเดี๋ยวโดเรมอนโดเรมอนลองลง โดเรมอนผมเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนอันไหนที่เราแบบเราจะคิดว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่เราจะไปเปลี่ยนนะ พลิกตำนานทะลุฟัดนี่ก็ยังรองลงมาอีกความน่าดูก็ยังรองลงมานะ โดเรมอนเนี่ยก็น่าดูมากอ่ะงั้นโดเรมอนงั้นโดเรมอนก็ขอให้น่าดูมากแล้วกันนะ โดเรมอนอยู่ระดับน่าดูมากนะ ส่วนสมายสมายขอไปอยู่อันดับหนึ่งดีกว่าน่าดูมากเหมือนกัน หุ่นยนต์ผจญภัยในป่ากว้างอ่ะให้อยู่อันดับ อ่ะ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่ นี่ครับคือทั้งหมดของ tier list นี้นะ มีน่าดูมากถึง 4 5 6 7 7 เรื่องนะ 4 5 6 7 เรื่อง แล้วก็รองลงมามี 6 8 9 เรื่องนะครับ ส่วนเฉยๆเนี่ยจะมีประมาณ 4 5 6 7 8 9 10 11 เรื่อง 11 12 เรื่องประมาณนี้นะ ที่ผมพูดเลยว่า ถ้าเป็นเรื่องคอนเสิร์ตผมไม่เคยดูสักตอนเลยและที่เป็นคอนเสิร์ตที่ไปฉายในโรงหนังอะเราจะเลือกอันนี้น่าดูมาก น่าดูมากจะมี Joker Folie à Deux ธี่หยด2โดราเอมอนตอน The Symphony ของโนบิตะสมายภาค 2 แล้วก็เวลานั้นฉันและเธอ หุ่นยนต์ผจญภัยในป่ากว้าง แล้วก็อะไรเดลิภากีวิวาปลุกวิญญาณนะ อันนี้ที่ผมรู้สึกว่ายังน่าดูที่สุดของเดือนตุลาคมนี้แล้วนะที่ผมอยากดูจริงๆอ่ะ ที่อยากดูจริงๆนะ ธี่หยด2เว้ยธี่หยด2กับไอ้เรื่องเนี้ยเออน่าสนใจสุดโจ๊กเกอร์ก็น่าสนใจเนี่ยถ้าทั้งหมด tier เนี่ยผมว่าน่าจะน่าดูสุด ส่วน รองลงมา Woman อ่ะ รู้ไหมใครใครโหนอ่ะยังเฉยๆอยู่ เรื่องนี้ก็น่าสนใจเกี่ยวกับ น่าจะเป็นเหมือนไขคดีคล้ายๆกึ่งกึ่ง mission ป่ะอ่ะ ให้ระดับ น่าดูมากดีไหมน่าดูมากแล้วกันขอให้ระดับน่าดูมากนะเรื่องเนี้ย เวนอมพูดเลยรองลงมาเวนอมไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะเคยไม่เคยดูเวนอมแต่ผมก็รู้สึกว่าไม่ได้เกลียดหรืออะไรนะ แต่ไม่เคยดูนะ นะครับต่อมา Don't Sleep อ่ะให้ระดับรองลงมา ส่วนแถวนี้ผมว่ารองลงมาได้หมดนะ แล้วก็เฉยๆน่าจะมีสีทรชนคนอันตรายนะ แล้วก็เออไหนคอนเสิร์ตต่างๆนะไวเป้งนะขาสั้นสองผมก็ยังเฉยๆอยู่ซูเปอร์แมนยังเฉยๆ หลายคนอาจจะเซอร์ไพรส์นะ แต่นี่ก็คือทั้งหมดของ tier list นี้ครับ กับ เดือนตุลาคม 2567 คลิปนี้อัดวันที่ 1 ตุลาคมก็คือขึ้นเดือนใหม่พอดีเลยเนาะนะครับ ก็พรุ่งนี้หนังก็เริ่มฉายวันแรกก็จะวันพรุ่งนี้นะ 2 ตุลาคมนะ จะมีเรื่องแรกที่มาก่อนเลยคือ Joker Folie à Deux รองลงมาก็คือโดเรมอนนะ อันนี้คือพรุ่งนี้จะได้ดูกันแล้วนะสำหรับ Joker Folie à Deux ก็ เดี๋ยวไปเจอกันนะ ไม่รู้ว่าจะได้ดูหรือเปล่านะ ไม่รู้มันตรวจเขาตรวจบัตรประชาชนอีกหรือเปล่านะ ตามคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้า พูดอะไรผิดพลาดไปนะขออภัยด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ